เริ่มแรกให้ตัดเส้นเอ็นนะคะ ความยาวตามชอบนะคะ แล้วก็ให้ร้อยลูกปัดลงไป3เม็ดก่อน 1 2 3 เม็ดที่4ให้เสียบหัวท้ายนะคะ ให้ร้อยหัวร้อยท้ายแบบนี้ จากนั้นรูดนะคะ ก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้ ให้รูดเส้นเอ็นนะคะ ให้เท่ากัน แล้วก็เสียบ ลูกปัดลงไปแบบนี้นะคะ เส้นเอ็น2เส้นนะคะ เสียบลงไปในลูกปัดรูเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วจากนั้น ลูกปัดตัวนี้นะคะ ให้เสียบหัวท้ายนะคะ ให้ร้อยหัวร้อยท้ายแบบนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้เราจะได้ยอดมันแล้วนะคะ ยอดแล้ว ดึงหน้านิดนึงนะคะ ให้ใช้ลูกปัด4เม็ดนะคะ เส้นเอ็นทางด้านขวามือของป้าลุงนะคะ คือเส้นนี้ ป้าลุงจะร้อยเข้าไปลูกปัดคือ4เม็ดนะคะ 1 2 3 4 ลูกปัดเม็ดที่4นี้ป้าลุงจะร้อยหัวร้อยท้ายนะคะ แบบนี้ ค่อยๆรูดนะคะ เส้นเอ็นทางด้านซ้ายมือของป้าลุงจะร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้นะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นเอ็นทางด้านขวามือของป้าลุงนะคะ ตัวนี้ ป้าลุงจะร้อยลูกปัดลงไป3เม็ด 1 2 เม็ดที่3ป้าลุงจะร้อยหัวร้อยท้ายนะคะ จากนั้นก็ดึง งานก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะ เส้นเอ็นทางด้านซ้ายมือคือตัวนี้นะคะ ก็จะร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้ เส้นเอ็นทางด้านขวามือคือตัวนี้นะคะเส้นนี้ป้าลุงจะร้อยเข้าไป3เม็ด1 2แล้วเม็ดสุดท้ายเม็ดที่3ป้าลุงจะร้อยหัวร้อยท้ายนะคะ แล้วก็ลูด เขาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้น เส้นเอ็นทางด้านซ้ายมือ จะร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้แล้วก็เม็ดนี้นะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็มาเม็ดนี้ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ เส้นเอ็นทางด้านขวามือของป้าลุงคือตัวนี้นะคะป้าลุงจะร้อยลูกปัดลงไป2เม็ดนะคะ1 2เม็ดที่2นี่ป้าลุงจะร้อยหัวร้อยท้ายนะคะ ลูด ก็จะออกมาเป็นแนวนี้นะคะ นำเส้นเอ็น2เส้นนะคะมารวบใส่กันแล้วก็ร้อยลูกปัดลงไป1เม็ดนะคะในรูเดียวกัน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ลูด ลูกปัดจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ให้นำเส้นเอ็นเส้นหนึ่ง ร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้นะคะ ร้อยหัวร้อยท้ายลงไปในลูกปัดเม็ดนี้ แล้วเส้นเอ็นอีกเส้นนะคะร้อยเข้าไปกลับด้านนะคะคือร้อยหัวร้อยท้าย แบบนี้นะคะ จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ใช้เส้นเอ็น2เส้นร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดเดียวกัน อย่างนี้นะคะ แล้วลูกปัดเม็ดถัดไปก็คือเม็ดนี้นะคะ เม็ดนี้ ให้ร้อยหัวร้อยท้ายที่เม็ดนี้นะคะ นำเส้นเอ็นอีกเส้นหนึ่งอีกด้านหนึ่งร้อยเข้าไป แล้วอีกเส้นหนึ่งร้อยกลับด้านสวนเข้ามาแบบนี้ นะคะ งานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำอีกเหมือนเดิมนะคะ เส้นเอ็น2เส้น แล้วเข้าไปในลูกปัดนะคะ เม็ดเดียวกัน รูดนะคะ แล้วเราจะใช้ลูกปัดเม็ดนี้นะคะร้อยหัวร้อยท้าย ตรงนี้นะคะ จับด้านเส้นเอ็นอีกเส้นหนึ่งร้อยเข้าไป เส้นเอ็นอีกเส้นหนึ่ง ร้อยเข้าไปเหมือนกัน แบบนี้นะคะ อีกอันนึงนะคะ ทำเหมือนเดิม เส้นเอ็น2เส้นร้อยเข้าไปในลูกปัดรูเดียวกัน ทีนี้จะเป็นเม็ดนี้นะคะ เม็ดนี้ ใช้เส้นเอ็นเส้นหนึ่ง ร้อยเข้าไปในรูของลูกปัด จะใช้เส้นเอ็นอีกเส้นหนึ่งร้อยกลับด้านสวนทางกันนะคะ ทีนี้งานของเราก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี้เราก็จะทำแถวถัดไปนะคะ แถวถัดไป ให้นำเส้นเอ็นนะคะ เส้นนี้ร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เส้นเอ็นเส้นนี้นะคะร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้เม็ดนี้เม็ดนี้แล้วก็เม็ดนี้ เส้นเอ็นก็จะอยู่ในแนวนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นแถวที่3แล้วนะคะ เส้นเอ็นทางด้านขวามือของป้าลุงตรงนี้จะร้อยลูกปัดลงไป3เม็ด 1 2 เม็ดที่3จะร้อยหัวร้อยท้ายนะคะ แบบนี้ แล้วก็รูด จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเส้นเอ็นทางด้านซ้ายมือคือตัวนี้จะร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้นะคะ นี่นะคะเม็ดนี้ จะออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นดอกถัดไปนะคะ ก็จะใช้ลูกปัด2เม็ด เส้นเอ็นทางด้านขวามือ นะคะร้อยลูกปัดลงไป1เม็ด เม็ดที่2ร้อยหัวร้อยท้ายนะคะ รูด เส้นเอ็นทางด้านซ้าย ตัวนี้นะคะซ้ายมือตัวนี้จะร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดถัดไปคือตัวนี้ อันนี้ดอกที่2แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมกับดอกที่แล้วนะคะเราจะใช้ ลูกปัด2เม็ด ร้อยเข้าไปในเส้นเอ็นทางด้านขวามือคือตัวนี้เม็ดที่1เม็ดที่2เม็ดที่2จะร้อยหัวร้อยท้ายนะคะ อันนี้จะได้ดอกที่3แล้วนะคะ ดอกที่3ทีนี้ก็จะเป็นดอกที่4นะคะ อันนี้คือดอกที่1ดอกที่2ดอกที่3ดอกที่4ก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ เส้นเอ็นทางด้านซ้ายมือจะร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะเส้นเอ็นทางด้านขวาจะร้อยลูกปัดลงไป2เมตร เม็ดที่1เม็ดที่2ก็ร้อยหัวร้อยท้าย1 2 3 4ต่อไปเป็นดอกที่5นะคะ ดอกที่5เส้นเอ็นทางด้านซ้ายมือร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้ อย่างนี้นะคะ เส้นเอ็นทางด้านขวามือ ร้อยลูกปัดลงไป2เมตรเม็ดที่1เม็ดที่2เม็ดที่2นี่ร้อยหัวร้อยท้าย ดอกที่เท่าไหร่นับกัน1 2 3 4 5อันนี้ดอกที่5นะคะต่อไปจะเป็นดอกที่6นะคะ เส้นเอ็นทางด้านซ้ายมือร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้นะคะ นี่จะเป็นดอกที่6แล้วนะคะ ก็ทำเหมือนเดิม เส้นเอ็นทางด้านขวาคือด้านนี้นะคะด้านนี้จะร้อยลูกปัดเข้าไป2เมตร1เม็ดที่2ร้อยหัวร้อยท้าย นี้ แล้วก็รูด นี่คือดอกที่6นะคะ ต่อไปจะเป็นดอกที่7เส้นเอ็นทางด้านซ้ายมือคือตัวนี้ร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้ แล้วเส้นเอ็นทางด้านขวาคือเส้นนี้จะร้อยลูกปัดลงไป2เม็ด เม็ดที่1เม็ดที่2ร้อยหัวร้อยท้าย ทีนี้จะเป็นดอกที่8นะคะซึ่งเป็นดอกสุดท้าย สำหรับดอกที่8เส้นเอ็นทางด้านซ้ายมือคือเส้นนี้จะร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้แล้วก็เม็ดนี้นะคะ ได้เลยนะคะเม็ดนี้เม็ดนี้ ใช้ลูกปัด1เม็ดนะคะร้อยเข้าไปทางด้านเส้นเอ็นทางด้านขวามือคือเส้นนี้ นี่นะคะ แล้วก็ให้ร้อยเส้นเอ็นทางด้านขวามือนี่สวนกลับไป ตรงนี้นะคะตรงลูกปัดเม็ดนี้ ทางนี้นะคะ นี่คือแถวที่3ของเรานะคะแต่ยังไม่เสร็จนะคะ จับปลายเส้นเอ็นทั้งสองนะคะ รวมกันไว้แล้วก็ ร้อยลูกปัดลงไป1เมตร อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้เส้นเอ็นเส้นหนึ่งหัวร้อยท้ายที่ลูกปัดเม็ดนี้นะคะ แบบนี้นะคะจากนั้นลูด เพื่อปิดช่องว่างนะคะตรงนี้ ทำแบบนี้ต่อไปอีกนะคะ ใช้เส้นเอ็น2เส้นรวมกันร้อยลูกปัดเข้าไป1เมตร แบบนี้นะคะ จากนั้นลูกปัดเม็ดนี้นะคะเม็ดนี้ เราจะร้อยหัวร้อยท้าย ร้อยเข้าไป ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ดอกถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ เส้นเอ็น2เส้น แล้วก็ไปในลูกปัดเม็ดเดียวกัน ก็จะเป็นเม็ดนี้นะคะต่อไป เม็ดนี้ร้อยหัวร้อยท้าย แล้วก็ลูบ ดอกถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ เส้นเอ็น2เส้นร้อยเข้าไปลูกปัดเม็ดเดียวกัน ร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้นะคะเม็ดนี้ ร้อยหัวร้อยท้ายที่ลูกปัดเม็ดนี้ ได้ ดอกถัดไปนะคะ ก็ร้อยลูกเส้นเอ็น2เส้นในลูกปัดอันเดียวกันเหมือนเดิม จากนั้นตรงนี้นะคะ ลูกปัดตัวนี้เราจะร้อยหัวร้อยท้าย อย่างนี้นะคะ เส้นเอ็นของป้าลุงก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะดังนั้นป้าลุงก็จะทำการเปลี่ยนเส้นเอ็นส่วนวิธีการเปลี่ยนเส้นเอ็นนี่ไม่ได้ยากเลยนะคะท่านผู้ชม ขั้นตอนแรกเราก็ดึงตึงๆก่อนนะคะดึงตึงๆป้าลุงจะใช้เส้นเอ็นทางด้านขวามือนะคะ ร้อยเข้าไป ตรงลูกปัดตัวนี้ลูกปัดตัวนี้ แล้วก็ลูกปัดตัวนี้นะคะร้อยมานี่ไม่มีอะไรมากนะคะคือจะมามัดกันเฉยๆนะคะ ตัวนี้คือเส้นเอ็นคือสั้นมาก พอเส้นเอ็นมาเจอกันแล้วก็มัดเลยนะคะมัดเงื่อนตายเลยนะคะ จะมัดกี่รอบก็ได้นะคะก็ลงมัด3รอบเลย หลังจากที่เรามัดเสร็จแล้วดึงตึงๆนะคะท่านผู้ชมดึงตึงๆแล้วจากนั้นก็ ซ่อนเส้นด้ายนะคะด้วยการเอาปลายเส้นด้ายด้านหนึ่งสอดเข้าไป สอดเข้าไปดึงตึงๆนะคะดึงตึงๆแล้วจากนั้นใช้กรรไกร ตัดอย่างนี้อีกด้านหนึ่งก็เช่นกันนะคะ ร้อยเข้าไปลูกปัดเม็ดไหนก็ได้ดึงตึงๆจากนั้นก็ ตัด นี่ก็เสร็จแล้ว ตัดเส้นเอ็นความยาวตามใจชอบเลยนะคะ แล้วเราจะเอามาร้อยใส่ตรงที่ดอกสุดท้ายที่เราทำค้างไว้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นดอกแรกที่เราทำดอกที่1ดอกที่2ดอกที่3ดอกที่4ดอกที่5ตรงนี้นะคะเป็นดอกที่6ร้อยใส่ตรงนี้เลยตรงรูนี้เลยนะคะ รวบปลายด้ายให้เท่ากันแล้วก็รูด แล้วก็ทำต่อได้เลยนะคะนี่คือการเปลี่ยนเส้นด้ายเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะก็เอาลูกปัดมาร้อยเลยนะคะ เส้นด้าย2เส้นร้อยในรูเดียวกันทำต่อเลยนะคะ นี่คือดอกนี้นะคะเราจะใช้ ลูกปัดเม็ดนี้ ในการร้อยหัวร้อยท้าย ใช้เส้นเอ็นด้านหนึ่งร้อยเข้าไป และใช้อีกปลายเส้นเอ็นเส้นหนึ่งร้อยสวนเข้ามา ในเม็ดเดียวกัน อย่างนี้นะคะ แล้วก็รูด เรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิมนะคะเส้นเอ็นสองเส้น ร้อยเข้าไป ลูกปัดเม็ดเดียวกัน เดี๋ยวช่างปลายใช้ปลายทั้งสอง ตรงนี้นะคะร้อยหัวร้อยท้ายที่เม็ดนี้ จากนั้นก็รูดแล้วก็ดึง เรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นเม็ดสุดท้ายคือเม็ดนี้นะคะ ใช้เส้นเอ็นสองเส้นร้อยเข้าไปลูกปัดเม็ดเดียวกันในรูเดียวกัน แล้วก็ร้อยหัวร้อยท้าย ที่ลูกปัดเม็ดนี้นะคะ นี่เป็นดอกสุดท้ายแล้วนะคะของแถวที่3แถวที่3ของเราก็คือเสร็จแล้วนะคะ จะมีถ้าเราดูจากปลายยอดจะเป็นอย่างนี้ สวยงามมากนะคะ ถ้าจากปลายยอดถ้าสลับสีก็จะสวยกว่านี้อีก ทีนี้เราก็จะทำ แถวถัดไปนะคะ เดี๋ยวป้าลุงก็จะ ใช้เส้นเอ็น ทางด้านซ้ายมือคือตัวนี้นะคะร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้ก่อนนะคะเม็ดนี้ นะคะแล้วร้อยเข้าไปในลูกปัดเม็ดนี้อีก สำหรับลูกปัดเม็ดนี้จะร้อยหัวร้อยท้ายนะคะเพื่อที่เราจะได้ขึ้นแถวใหม่นะคะก็คือแถวที่4นะคะ เดี๋ยววิดีโอถัดไปป้าลุงจะมาทำแถวที่4ให้ดูนะคะ เริ่มน่ารักแล้วนะคะ